สวัสดีครับ ตอนนี้นะครับเราก็อยู่กันใน map ของ Dead Rails แล้วทำไม <laughs> ผมไม่มีทำไมพี่ไม่ใส่ผมให้ผม โทษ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 ไม่ได้ตั้งใจจริงๆ มันไม่ขึ้นเองเห็นไหมคนอื่นเขาก็หัวโล้นกันเป็น The Rock อะไม่ชอบหรอโอ้ยเศร้านะครับพี่โทษโทษโทษโอเคโอเคมาไหนดูสิแบบนี้มันมีอะไรบ้างตอนเริ่มให้เราสำรวจอุ้ยมีปืนคืออะไรอะสามารถซื้อปืนตั้งแต่ตรงนี้ได้เลยเหรอแต่ว่าเราไม่มีตังค์เลยนะโอเคในเมื่อเราไม่มีตังค์เราไม่มีอะไรงั้นเราไปลุยกันเลยดีกว่าเราเข้าไปสัก4คนเผื่อให้คนอื่นมาแบกเกม Dead Rails นะครับเป็นเกมที่เราจะต้องขับรถไฟเอาชีวิตรอดจากพวกซอมบี้รวมถึงสิ่งต่างๆมากมายที่อันตรายต่อการใช้ชีวิตของเราแล้วก็ต้องไปให้ถึง 80,000 เมตรให้ได้เรามาดูกันว่าคลิปนี้เราจะไปถึง 80,000 ได้หรือเปล่าไม่น่าจะถึงหรืออุ้ยเข้ามาแล้วมีอะไรมาให้ตอนนี้เรามีถุงกระสอบถุงปุ๋ยแล้วก็ shovel ก็คือพวกของเรานั่นเองอุ้ยมี drop ไหนขอลองดิอุ้ย drop ได้อุ้ยลากไปมาได้โอ้ยเหมือนเราเล่น LiPo อยู่เลยนะกด E เพื่อหยิบ เราสามารถมาทุบหัวป้งเป้งป้งเป้งได้ตอนนี้นะครับเขาได้สอนเราบอกว่า drag gold bar to the table to sell it อ๋อโอเคไหน gold bar อ๋อนี่ไงเขาบอกว่าให้เอาแท่ง gold bar เนี่ยนะครับไปวางบนโต๊ะเพื่อที่จะได้ขายไหนลองอุ้ยกลายเป็นเงินได้มา50 ดอลลาร์เดี๋ยวนี้ทองแท่งมันราคาถูกขนาดนี้เลยเหรอ ต่อไปนะครับเขาบอกให้เรามาซื้อถ่านจากร้านค้าตรงนี้ ไหนดูซิอุ้ยมีหลายอย่างเลย มี molotov อุ้ยมีระเบิดไฟ มีตะเกียง lantern มีอะไรอีกเกาะกล่องเฉยๆอะนะ เอามาทำไม อันนี้อะไรเกาะเฮ้ย เอาว่ะมีชุดเกราะเพชรไหมอะเราต้องไปขุดแร่หรือเปล่า cannonball อันนี้น่าจะเป็นฮีโร่หนึ่งตัวของเบนเทนไม่ใช่ <laughs> ไม่น่าใช่อันนี้เป็น armor อีกอันนึงน่าจะเป็นช่วงไหล่ left shoulder โอ้โห right shoulder อ๋อมีซ้ายขวาแยกกันด้วย แล้วก็เป็น lightning rod เราขอซื้อของที่เขาบอกให้ใช้ก่อน โอ้ยมีเงินขึ้น อันนี้20 บาทเราซื้อ2อันไปเลย เพราะว่าเรารวย40เหลืออยู่30อันไหน30บ้างตะเกียงน่าจะได้ใช้แน่นอนปั๊บ55ขาดอีก15มีไหน15บาทชุดเกราะเท่าไหร่โอ้โหแพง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 ไปไปไปไหนก็ไปอันนี้ล่ะอุ้ยอันนี้ก็แพงโอ้ยไม่ได้เลย ระเบิดไฟเอาไว้ใช้สำหรับการเอาชีวิตรอดหรือเปล่าอันนี้น่าจะไว้ฆ่าคนมากกว่า <laughs> ใครจะเอามาเอาชีวิตรอดเพราะอันนี้อุ้ย40 บาทพอดีตะเกียง2อันซื้อเลยจากนั้นเราต้องเอาถ่านเขาบอกว่าให้เอาถ่านไป ที่รถไฟนะมีวิธีการลากไปไหมเรามีถุงอยู่เก็บยังไงอ๋อนี่ไงเก็บได้แล้วโอเคจากนั้นเราจะทำการไปที่รถไฟของเราอันนี้น่าจะเป็นรถไฟโทมัสไม่มีหน้าไม่น่าใช่โทมัสน่าจะดีเซลและเบนซินอะไรโอเคเราจะมาวางของก่อนกดตัว F เพื่อวาง นี่ถ่าน2ชิ้นเราขอวางตะเกียงสักตรงไหนตรงนี้แล้วก็ตรงนี้เผื่อมันมืดเราจะได้สว่างสว่างจากนั้นก็ขอเก็บ1อันแล้วกันแล้วก็นี่เลยถ่านเอาไปใส่เรากระโดดสูงเหมือนกันนะโอ้โหกระโดดสูงขนาดนี้ยูเซนโบลเรียกพี่บอกเลยกดเดินหน้าก็จะพุ่งได้ตอนนี้นะครับผม speed ไปอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่63 64ประมาณนี้ตอนนี้ไปแล้วทั้งหมด700เมตรอุ้ยก็ไม่ได้ยากนี่เกมนี้หรือว่า มันยังไม่มี monster ยังไม่มีอะไรหรือเปล่าเท่าที่ลองไปหาข้อมูลมาอุ้ยบ้าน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 อย่าเพิ่งใจเย็นๆใจเย็นใจเย็นใจร่มโทมัสลูกพ่อใจเย็นก่อนลูกบ้านนี้มีโจรมีอะไรไหมครับผมมีพลั่วนะครับคุณมีปืนผมมีพลั่วคุณสู้ได้หรือเปล่าอุ้ย ผมว่าโจรเดี๋ยวนี้เขาหน้าเขียวโอ้โห3คนอาจารย์เอ๋อุ้ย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  มาอุ้ย เขาโดนทุบเขาโดนทุบโอ้โหนอนเลยอุ้ยเราแข็งแรงมากสมแล้วที่สามารถยกกระสุนปืนใหญ่ได้ด้วยมือเดียวนี่เรายกซอมบี้แล้วเลือดเราลดได้ยังไงถ้าสามารถยกซอมบี้รวมถึงยกกระสุนปืนใหญ่ได้ขนาดนั้นเราต้องแข็งแรงมากแน่ๆอ๋อเก็บอุ้ย เก็บได้ <laughs> เก็บได้โอ้โหอะไรครับเนี่ยมาเหลืออีก2คนมานี่ครับอันนี้เลย อุ้ยตีฟรีสปอร์ตตีฟรีสปอร์ต โอ้โหเก็บเหลือตัวสุดท้ายใจเอ๋ อุ้ย อุ้ยมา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 เลยมาเลยอุ้ยนี่ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้อย่าหนีอย่าหนีอย่าหนีดิ้นอะแป๊บนึงนะอะไรครับอ๋อโดนถ่านดันอยู่บางทีมันก็ปวกเปียกนะมันตีเราเข้าได้ไงถ้ามันปวกเปียกขนาดนี้ไหนดูในบ้านซิมีอะไรให้เราบ้างอุ้ยมีภาพวาดขายได้ปะอันนี้มีเก้าอี้ด้วยมีถ่านมีเก้าอี้อีกอันนึงโอ้โหของหมด เราขอเอาของไปวางไว้บนรถไฟก่อนแล้วกันจะได้มีพื้นที่ว่างมากยิ่งขึ้นโอ๊ย ตายแล้วตอนนี้มืดแล้วเรายังไม่ได้อะไรเลยได้เก้าอี้มา1ตัวเท่ปะล่ะโอ้โหมืดมากเห็นอะไรหรือเปล่าคุณผู้ชมเห็นกันหรือเปล่าผมไม่เห็นได้รางวัลนำจับเอ้ยอะไรอ่ะหมาหอนอย่างนี้ไอ้อ้วนอย่าสงสัยไอ้อ้วนคืออะไรไอ้อ้วนคือหมาผมเองเราขอเดินหน้ายาวๆเลยแล้วกันถ้าสมมติอยู่ตอนกลางคืนเนี่ยน่าจะเอ้ย มาจากไหนซอมบี้ซอมบี้คุงเห็นกันหรือเปล่าอุ้ย เฮ้ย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  โจรเหรอเอาละเพลงมาละคาวบอยมาละตายแล้วตายแล้วตายแล้วหมดเอาซอมบี้ยัดเตาเอา <laughs> เอ้ยยัดได้ด้วยใจเย็นใจเย็นใจเย็นอย่าเพิ่งรีบอย่าเพิ่งรีบร้อนโอ้โหตรงนั้นก็มีอีกบ้านเราแวะไม่ได้ตอนนี้ก็ตอนกลางคืนถ้าเราแวะอาจจะมี creeper มาระเบิดเราไม่คนละเกมอย่าเพิ่งหลุดหมดแล้วโอ้โหบ้านสองหลังเลยอะเราน่าจะช้าเกินไปเนี่ยตอนนี้มาได้ 3,800 เมตรแล้วถือว่าไปได้อย่างรวดเร็วเราลองลดความเร็วลงหน่อยจะได้แบบไม่เปลืองเชื้อเพลิงเยอะเกินไปโอ้ยถ้าซอมบี้มาเป็นเชื้อเพลิงได้นี่ก็โอเคแต่ทำไมซอมบี้ถึงเป็นเชื้อเพลิงได้ logic ไหนผู้ใช้หลักการไหนครับเด็กวิทยาศาสตร์ไม่ถูกใจสิ่งนี้ 6,000 เมตรแล้วอุ้ย spawn ต่อหน้าต่อตาเหยียบแบนตายอย่างนั้นได้เลยเหรอของหล่นปะเหมือนของหล่นเลยอะอย่าหล่นไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้โอ้โหเช้าพอดีแต่ของเราหล่นระหว่างทางแน่เลยอะเราเก็บก่อนเราเก็บด้านหน้ามีหมู่บ้านขนาดใหญ่อ้าวเอาละตอนนี้ เชื้อเพลิงเราหมดเอ้ยเก้าอี้ใส่ได้ทุกอย่างในเกมมันจะเป็นเชื้อเพลิงได้หมดเลยหรือเปล่าเนี่ยโอเคตอนนี้โอ้โหนึกว่ารวมญาติ ไม่อยู่ผมไม่แวะแวะไปผมก็ตายแต่หลังนี้เราน่าจะพอไหวไหนขอดูซิหลังนี้มีอะไรพี่มาเลยพวกผมพร้อมอุ้ย อ๋อโอ้โหเงากระจกตกใจหมด อุ้ย มา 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 มาเลยโดนโดนโดนบอกเลยว่าซอมบี้ก็ทำอะไรผมไม่ได้นะตอนนี้ทำไมแค่จะเก็บไอ้พวกซอมบี้มันถึงยากขนาดนี้อ่ะได้แล้วเหลืออีกหนึ่งตัวข้างในมีรูปภาพเราน่าจะเอาไปขายได้ โอ้ยวิ่งเร็วมากยูเซนโบลเรียกพี่อันนี้เก็บมาเอาไว้เป็นเชื้อเพลิงซอมบี้เกมนี้มีประโยชน์แค่เป็นเชื้อเพลิงหรือเปล่าอันนี้คืออะไรอ่ะไม่รู้เก็บอันนี้ล่ะไม่รู้เหมือนกันเก็บเหมือนกันเป็นเชื้อเพลิงได้หมู่บ้านตรงนั้นอยากไปมากเลยน่าจะมีของดีๆน่าจะมีพวกทองคำหรืออาวุธยุทโธปกรณ์แต่ว่าเราจะไม่เสี่ยงเข้าไปเพราะดูจากซอมบี้เมื่อกี้น่าจะเยอะเกินชาวบ้านชาวช่องเขาจะรับไหวเดี๋ยวอันนี้สามารถเป็นเชื้อเพลิงได้ไปอีกหนึ่งตัว อะไรอีกอันนี้ ไปเลย เก้าอี้หนึ่งอันนี่แน่ภาพวาดนี้ไว้หนึ่งอันนะเพราะว่าเราไม่รู้ว่ามันจะขายได้หรือเปล่าถ้าสมมติขายได้นี่รอบหน้าเราจะได้ไม่เอามาเป็นเชื้อเพลิงอันนี้คือพลาดสุดๆไปลุยกันต่อเลย 8,300 เมตรแล้วบ้านระหว่างทางตอนนี้ไม่มีอะไรอุ้ยข้างหน้าเป็นเขาเรียกว่าอะไรอะจุดพักเหรอเราเจอจุดพักแล้ว เราจะได้ไปซื้อที่ฮิวเลือดรวมถึงอาวุธยุทโธปกรณ์เอามายิงซอมบี้ปั๊บไหนดูซิ trading อันนี้น่าจะเอาไว้ขายอ่ะเรามาลองดูกันว่าภาพวาดนี้เราขายได้ไหม อุ้ยขายได้โอ้โหได้5 บาท5 บาทขนมกินยังไม่อิ่มเลยโอ้พลาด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 เราไม่ได้แวะหมู่บ้านหรือว่าอะไรที่มันดีกว่านี้เลยอะแถมตอนนี้เรามีเงินแค่5 บาทเราก็ไม่สามารถซื้อพวกถ่านหรือว่าอะไรพวกนี้ได้นะเท่ากับว่าถ้าสมมติอยู่ๆเชื้อเพลิงเราหมดคือจบเราตายเราแพ้จบเกมแต่ว่าเราไม่มีทางยอมเพราะถึงแม้รถไฟเราจะไปไม่ถึงแต่เรายังไปถึง เป้าหมายมีไว้พุ่งชนแต่ตอนนี้เราไม่เจอเป้าหมายเลยทุกอย่างมันดูโล่งโจ้งไปหมดทั่วทุกทิศเป็นทรายอันนั้นคืออะไรอะภูเขาเหรอถ้าเราเดินไปมันจะเป็นอะไรอะตอนนี้เชื้อเพลิงของเราโอ้โหเหลือ1/4เอ้ย sheriff บ้านนายอำเภอบ้านตำรวจอะไรทำนองนั้นน่าจะมีปืนหรืออะไรสักอย่างอยู่แน่นอนเราจะไม่ต้องใช้พวกกระจอกกระจอกขึ้นสนิมมันนี้แล้วมาเลยฮะผมพร้อมแล้วอุ้ยอะไรอะข้างบนอุ้ยข้างบนของป่ะมึง ใจเย็นๆ โอ้โห ขนลุกขนพองไหนดูสิอ๋อไม่ใช่ไหนเราขึ้นมาดูข้างบนได้ไหมได้แต่ว่าไม่มีอะไรเลยโอ้ยอย่าทำกันอย่างนี้นี่โดนโดนอุ้ย มาแอบทำไมหลังบ้านมันไม่มีอะไรให้แอบในนี้มีอะไรบ้างมีถังไม้แจกัน อันนี้คือโอ้ทำไมเก็บไม่ได้อ่ะอุ้ยแล้วก็มีเงินไม่ใช่สิไรเฟิล ammo เป็นกระสุนของไรเฟิลแต่ว่าเราไม่มีปืนเราเอากระสุนไปปาได้ไหมมันพอจะสร้างความเสียหายให้เราได้หรือเปล่าอุ้ยข้างหน้ามีบ้านอีกหลังนึงเดี๋ยวเราไปตรงหลังนั้นดูว่าจะมีของอะไรดีๆให้เรา loot อีกถือว่าใช้ได้เลยนะเกมนี้นะตอนนี้อยากได้อาวุธปืนสักอันในเมื่อมันมีกระสุนแสดงว่ามันต้องมีอาวุธมีปืน ชะลอชะลอปั๊บไปดูกันบ้านหลังนี้มีอะไรให้เรามาขายบ้าง ตอนนี้เราไม่น่าจะใช่คนเอาชีวิตรอดเราน่าจะเป็นโจรไม่ใช่ dead rails แต่เป็น thief rail โอ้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  อ้าวตีฟรีอีสปอร์ตรู้จักหรือเปล่า เฮ้ยมืดกำลังจะมืด3 อันพอดี ไม่น่ามีอะไรละตอนนี้เรารีบขึ้นรถไฟต่อดีกว่าโอ้โหหมาหอนขนลุกเลยผีมาแน่ๆคุณยายสปีดคุณยายสปีดกระโดดโอ้ยโอ้ยเสียงอะไรไม่รู้แต่น่ากลัวมากเมื่อกี้ผมไม่ยอมโดนคุณยายสปีดฆ่าหรอกครับผมไปต่อเลยโอ้โหเสียงน่ากลัวมากโอ้ยวังเวง เฮ้ย เฮ้ย อะไรอะ คืออะไรอะเมื่อกี้อะไรอะ นารูโตะซาสึเกะ ใจเย็นๆ เอาโอ้โหอุ้ยก็ไม่ได้ยากนี่เกมนี้กล้ามตูดแน่นมากพี่ชายหมากล้ามตูดแน่น ไว้คราวหน้า จะกลับมาล้างแค้น 15,000 เมตร ตีเป็นกิโลก็15 กิโลคราวหน้าจะกลับมาล้างแค้นด้วยปืนไรเฟิลคอยดู